ท่ามกลางภูเขาเขียวชอุ่มที่ปกคลุมด้วยสายหมอกยามเช้าและอากาศสดชื่นที่สัมผัสได้ตั้งแต่ก้าวแรก นี่คือ เขาใหญ่ จุดหมายปลายทางที่กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลก รีสอร์ทระดับพรีเมียมราคาไม่แรง หรือคาเฟ่ดีไซน์สวยระดับยุโรปและบริการอุ่นใจแบบไทย ในราคาที่ถูกกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับยุโรปหรืออเมริกา เขาใหญ่ยังได้รับการขนานนามว่า ทัสคานีแห่งเมืองไทย เพราะมีวิวสุดโรแมนติกให้คุณเดินชมชิมไวน์ เขาใหญ่มีป่าดิบเขาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปลอดภัยสะดวกและตื่นตาในทุกย่างก้าว สำหรับผู้ที่ต้องการความสงบแบบพรีเมียม เขาใหญ่ความหรูหราในแบบที่เข้าถึงได้ที่งดงาม ผ่อนคลายและคุ้มค่า หากคุณกำลังมองหาที่พักใจ ที่นี่จะเป็นคำตอบแก่คุณ